เตรียมส่งมอบรถกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เตรียมตัวส่งมอบที่บางปูนะคะ คันนี้ก็ยุเดินทางส่งมอบด้วยตัวเองเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น mirage ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ลูกค้า ประวัตินะคะ ลูกค้ามีประวัติการผ่อนชำระผ่อนบ้านนะคะ แล้วก็รายได้อยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน ก็ลูกค้าเนี่ยอยากซื้อใช้ชื่อคนเดียวซื้อไม่สะดวกกู้ร่วมแล้วก็ไม่สะดวกค้ำอันนี้ก็ยุช่วยดันเคสให้จนผ่านได้รับรถเช้านี้นะคะ ก็คันนี้ลูกค้าเน้นใช้งานและเน้นความแบบงวดผ่อนที่ผ่อนสบายนะพี่ยุพี่ก็จัดให้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนงวดละ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง รวมประกันสินเชื่อทุกอย่างแล้ว ยุมองว่างวดผ่อนประมาณนี้คือถือว่าเป็นงวดผ่อนรถยนต์ที่ผ่อนสบายมากๆ เดี๋ยวเรามาชมกันว่านอกจากผ่อนสบายแล้วลูกค้าได้ของตกแต่งอะไรบ้าง คันนี้นะลูกค้าเลือกเป็นโลโก้ที่ฝากระโปรงสีดำ อันนี้สามารถเลือกได้นะว่าลูกค้าต้องการสีอะไรนะคะ มีสีดำ สีบรอนซ์ สีโครเมียม แล้วก็ด้านล่างก็ติดตั้งเป็นชุดแต่งสเกิร์ตให้ตัดเส้นแดงให้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เน้นผ่อนสบายไม่ได้เน้นแต่งเยอะนะคะสำหรับด้านข้างก็รับเป็นล้อจากเดิมๆจากโรงงานให้แบบนี้เลยนะคะ ก็สวยไปอีกแนวหนึ่งนะคะ ก็ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ฟิล์มกรองแสงให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะ ว่าลูกค้าต้องการติดตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราแวะชมในส่วนของหน้าจอดีกว่า และยังได้ออปชั่นหน้าจอที่ดูแผนที่ขณะขับขี่ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่า mirage เป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ออปชั่นคือแน่นแล้วนะคะ ได้หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนดูแผนที่ขับขี่ ขณะขับขี่ได้แบบนี้เลย และกรณีที่ลูกค้าเชื่อมต่อหน้าจอแบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถกดที่ฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ กดรับสายวางสายได้ที่ฟังก์ชันพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ แถวตอนสองก็นั่งสบายกว้างขวางนะคะ แต่ถ้าเดิมๆจากโรงงานของเขาจะเป็นเบาะผ้า แต่ถ้าท่านไหนต้องการติดตั้งเป็นเบาะหนังก็ อยู่ในโปรโมชั่นนะคะ ก็จ่ายเพิ่มเติมเอานะคะ ตัวนี้นี่เลย แล้วก็ด้านหลังนะ สวยเหมือนกันนะคันนี้ นี่ใส่เป็นชุดแต่งแบบท่อกลม แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย เป็นแบบตัดเส้นแดงเหมือนกัน สปอยเลอร์หลังทรงสปอร์ตมาจากโรงงาน แล้วก็ครีบฉลามอยู่ติดตั้งให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ถ้าท่านไหนต้องการรถเก๋งที่ผ่อนสบายๆนะคะ ก็เอาเป็น เหมือนคันนี้ก็ได้แต่งแบบนี้แล้วก็เน้นไปในส่วนของทรัพย์งวดผ่อนให้มันถูกลงนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ inbox สอบถามมาได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ บ๊ายบาย